สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถ้านึกถึงแหล่งเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียน ท่านผู้ชมจะนึกถึงที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึงห้องสมุดอยู่นั่นเอง วันนี้ตามดิฉันไปดูกันเลยค่ะว่าห้องสมุดที่โรงเรียนแห่งนี้จะใหญ่ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งขนาดไหนตามมาเลยค่ะ
ห้องสมุด คือแหล่งรวบรวมทรัพยากรสารสนเทศทุกประเภท ทั้งที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อโสต และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีบรรณารักษ์ทำหน้าที่ในการดำเนินงาน และจัดให้บริการอย่างมีระบบ ซึ่งผู้ใช้บริการต้องปฏิบัติตนภายใต้ระเบียบและข้อบังคับของห้องสมุด
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นในห้องสมุดเราเนี่ยทำไม ไปดูกันดีกว่าค่ะ
เฮ้ยเอกมาแล้วเหรอ
ว่าไง
เฮ้ยเอกโอ้โหเมื่อคืนดูละครปะ
นงรักว่าไง เอ้ยมาใหม่เรื่องนี้โอ้โหมาใหม่
สุดยอดเลยอ่ะ
เออพระเอกก็แบบโอ้โหคนนี้แบบหล่ออะ
ฉันชอบนางเอกด้วยอ่ะกบสุวนันท์เพิ่งเข้าอ่ะเพิ่งเข้าวงการ
เหรอ เอ้ย สอนรามโคตรหล่ออะ
โอ้ยดาวพระศุกร์น่าสงสารนะหูแกฉันร้องไห้เลยอ่ะ
เออ เหรอวิเราคุยดังไปไหม
สนใจอะไร
เหรอ
แก
ไม่ต้องสนใจเนอะ
จะไปซีเรียสทำไมโจทำไม
เออก็เมาส์มอยเมาส์มอย
แก
เออ
นี่เมื่อวานมีบอลด้วยอ่ะ
ว่า เออโอ้โหชับปุยหล่ออะ
หล่อมากเฮ้ยเอกมีอะไรจะให้แก
หล่อมากเลยอะ มีอะไรเหรอ
เดี๋ยวกันนะ
อืม แหม ต้องเป็นความลับด้วย เฮ้ยขนม
เต็มเลยแก
โอ้โหยี่ห้อนี้ชอบมาก
โอ้ว้าวว้าวโอ้ว้าว
เฮ้ยแต่นี่ห้องสมุดนะ
โอ้บ้า ทำไมอะห้องสมุดแล้วไงอะ
หืม เหรอ
โอ้
เออก็ดีนะ
ทำไมอะแกจะคิดอะไรมากเออ
แกะกินเลยดีกว่า นี่ฉันชอบนี่
เอาไหมเอาไหมเอาเลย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 
นี่แกะเลย
เฮ้ยเอก
ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชมคิดว่าเหตุการณ์ไหนเหมาะกับการใช้ห้องสมุดมากที่สุดคะเหตุการณ์นี้
อร่อยดีอ่ะ
หรือเหตุการณ์นี้คะ
อาจารย์คะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีเพื่อนส่งเสียงดังอาจารย์ช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหมคะ
ด้านไหนเอ่ย
ห้อง
ห้องอ้างอิง
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะ โอเค เดี๋ยวไปจัดการให้
ขอบคุณค่ะ
นี่คุณเอาของเข้ามากินในห้องสมุดได้ยังไง เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วตัวคุณก็ออกไปด้วย ผิด
หนูผิดตรงไหนอ่ะ
ผิดตรงไหนอ่ะ
ทำผิดอะไรอะครูขาไม่ได้ผิดเลยอ่ะ
คัด
ค่ะห้องสมุดเป็นที่สำหรับค้นคว้าหาความรู้นะคะฉะนั้นผู้ใช้บริการก็ควรจะมีมารยาทในการใช้ห้องสมุดเช่นกันค่ะไม่ควรจะส่งเสียงดังไม่ควรนำขนมหรือกระเป๋าเข้ามาในห้องสมุดมิงั้นจะเป็นเหมือนเด็กนักเรียนทั้งสองคนนี้ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ได้ครับ
ไอ้ค่ะขอโทษค่ะ
เสียดาย
เก็บเอาไปด้วย เก็บไม่หมดขอโทษค่ะ